สำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 4/1 ถนนอธิบดี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ประวัติการก่อตั้งสหกรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช 2534 นายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุข พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ได้มีแนวคิดร่วมกันในการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นเป็นครั้งแรก โดยใช้ชื่อว่า สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีจำกัด และได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช 2511 เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 โดยมีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน 117 คน และมีทุนดำเนินงานจำนวน 199,290 บาท วัตถุประสงค์การจัดตั้งสหกรณ์ 1. เพื่อจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกและครอบครัว 2. เพื่อส่งเสริมการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 3. เพื่อส่งเสริมการออม 4. เพื่อให้บริการเงินกู้แก่สมาชิกตามความจำเป็นและเหมาะสม ปัจจุบันก่อตั้งมาเป็นระยะเวลา 32 ปี มีโครงสร้างการบริหารงานประกอบด้วย ด้านการส่งเสริมและกำกับดูแลสหกรณ์ ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ปฏิบัติหน้าที่ผู้แทนนายทะเบียนสหกรณ์ นางโสภิดาแก้วสุฟอง หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุดรธานี นายสมชิดมณีสาร ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ให้คำปรึกษาและส่งเสริมสหกรณ์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายแพทย์ปรเมศวร์ กิ่งโก้ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี พร้อมคณะที่ปรึกษาจำนวน 4 ท่าน บริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 30 โดยมีนายสาครรอดขันเมืองเป็นประธานกรรมการ พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการจำนวน 14 ท่าน การบริหารงานสหกรณ์แบ่งออกเป็น 4 คณะดังนี้ 1. คณะกรรมการอำนวยการ 2. คณะกรรมการเงินกู้ 3. คณะกรรมการศึกษาและประชาสัมพันธ์ 4. คณะกรรมการบริหารความเสี่ยง ด้านการตรวจสอบประกอบด้วย 1. คณะผู้ตรวจสอบกิจการ ซึ่งเป็นตัวแทนของสมาชิก 2. ผู้สอบบัญชีสหกรณ์จากภาคเอกชน การปฏิบัติงานมีทีมฝ่ายจัดการเป็นผู้ปฏิบัติงานประจำสำนักงาน โดยมีนางสาวทัศนีกำไลทองเป็นผู้จัดการสหกรณ์ วิสัยทัศน์ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีจำกัด มีศักยภาพสูง มั่นคง บริหารด้วยธรรมาภิบาล ใส่ใจสังคม สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข พันธกิจ 1. พัฒนาศักยภาพด้านการบริการทางการเงินที่มีมาตรฐาน เพื่อเพิ่มผลประกอบการและสมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี 2. พัฒนาการเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายสหกรณ์เพื่อการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม 3. พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ การบริหารทรัพยากรทางการเงินอย่างมีธรรมาภิบาล 4. พัฒนาคุณภาพชีวิต ความรู้ คุณธรรม จรรยาบรรณ และจริยธรรมแก่บุคลากร ค่านิยม ดูแล แบ่งปัน สามัคคี มีส่วนร่วม สหกรณ์ได้ดำเนินงานโดยยึดถือหลักการสหกรณ์สากล 7 ข้อมาโดยตลอด ตั้งแต่พุทธศักราช 2556 จนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้เพื่อมุ่งพัฒนาการบริหารจัดการสหกรณ์อย่างมีคุณภาพ เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มั่นคง บริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตสมาชิก และเอื้ออาทรต่อสังคม ดังจะเห็นได้จากสหกรณ์ได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ 5 ปี เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนางานต่อไป ผลการดำเนินงานประจำปี 2566 มีสมาชิกทั้งหมด 6,462 คน แบ่งเป็นสมาชิกสามัญ 5,762 คน และสมาชิกสมทบ 700 คน มีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้น 6,307,654,519 บาท 37 สตางค์ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 3,597 บาท 40 สตางค์ มีทุนเรือนหุ้นทั้งสิ้น 3,052 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 249 ล้านบาท มีทุนสำรอง 241 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 22 ล้านบาท มีเงินรับฝาก 2,045 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 163 ล้านบาท สหกรณ์กู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินต่างๆ มีหนี้เงินกู้คงเหลือจำนวน 693 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วจำนวน 202 ล้านบาท โดยมีคณะกรรมการดำเนินการและผู้จัดการเป็นผู้ค้ำประกัน สหกรณ์ได้ติดตามและวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเงินเป็นประจำทุกเดือน และพิจารณาหาแหล่งเงินกู้ยืมที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยจ่ายเงินกู้ยืมของสหกรณ์จำนวนเงินให้สมาชิกกู้ยืมคงเหลือ 6,204 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 659 ล้านบาท ระหว่างปีจ่ายเงินกู้ให้กับสมาชิกจำนวน 5,721 สัญญา เป็นเงิน 3,863 ล้านบาท มีหนี้สิน 2,753 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 367 ล้านบาท ทุนดำเนินงาน 6,307,654,519 บาท 37 สตางค์ ประกอบด้วย เงินรับฝาก 2,045 ล้านบาท เงินกู้ยืม 693 ล้านบาท หนี้สินอื่นๆ 15 ล้านบาท ทุนเรือนหุ้น 3,052 ล้านบาท ทุนสำรอง 241 ล้านบาท ทุนสะสมอื่นๆ 14 ล้านบาท กำไรสุทธิ 244 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานประจำปี 2566 ดอกเบี้ยจ่าย 73 ล้านบาท หนี้สงสัยจะสูญ 4 ล้าน8แสนบาท ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ 7 ล้าน8แสนบาท ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาคารและอุปกรณ์ 1 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสมาชิก 9 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายการดำเนินงานอื่น 6 ล้าน2แสนบาท รวมทั้งสิ้น 102,704,116 บาท มีกำไรสุทธิ 1,986 บาท 9 สตางค์ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 19,479,228 บาท 76 สตางค์ มีรายได้รวม 347,666,102 บาท 9 สตางค์ คณะกรรมการชุดที่ 30 มีมติเห็นชอบให้ เปิดให้กู้ยืมก่อนครบกำหนดเป็นระยะเวลา 1 ปี เริ่มตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2565 ถึง 30 กันยายน 2566 เปิดให้บริการเงินกู้ยืมสามัญหมุนเวียนผ่านระบบ ATM เปิดให้บริการถอนเงินรับฝากแบบออนไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์สหกรณ์ โครงการผ่อนผันชำระหนี้ โดยให้ผ่อนผันการชำระหนี้ 2 รอบ รอบละ 3 เดือน เว้น 1 เดือน รวมระยะเวลา 6 เดือน สรุปผลการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ 1. ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากร โครงการอบรมการเงิน การบัญชี และการบริหารสำหรับกรรมการสหกรณ์ขนาดใหญ่ ประชุมทบทวนแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการ 2. ด้านระบบบริหารและบริการที่มีประสิทธิภาพ โครงการทบทวนแผนยุทธศาสตร์และจัดทำแผนปฏิบัติการ โครงการอบรมสมาชิกใหม่จำนวน 4 รุ่น 3. ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิก โครงการวางแผนบริหารการเงินสมาชิกก่อนเกษียณ 4. ด้านการจัดระบบการบริหารการเงิน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียกเก็บเงิน MOU กับสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้จำกัด 5. ส่งเสริมและสนับสนุนด้านการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม เป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์แก่นักศึกษาฝึกงาน มอบเงินสงเคราะห์สมาชิกเสียชีวิต 6. เสริมสร้างความเข้มแข็งกระบวนการสหกรณ์ ประชุมสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย รวมกิจกรรมวันสหกรณ์แห่งชาติ ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจำกัด ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขเลยจำกัด ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลหาดใหญ่จำกัด ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลอุดรธานีจำกัด ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขเชียงรายจำกัด ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขเชียงใหม่จำกัด ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีจำกัด ชุดที่ 30 ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านที่ปรึกษา ตัวแทนสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี และฝ่ายจัดการทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกิจการสหกรณ์มาโดยตลอด เราเชื่อมั่นว่าสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีจำกัด จะมีความก้าวหน้าต่อไป เป็นสถาบันการเงินหลักของมวลสมาชิก และมีส่วนร่วมในการพัฒนากระบวนการสหกรณ์อย่างยั่งยืนสืบไป